สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้มีพลังงานเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายที่อยู่บ้านของคุณคอนโดของคุณหรืออะไรก็ตามแต่กำลังจะมาบอกเรื่องราวสิ่งใดกับคุณ เวลานี้นั่นเองค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชาย และเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่สร้างความมั่งคั่งให้กับคุณไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดอยู่บ้านเช่าหรืออะไรก็ตามท่านคอยปกป้องคุ้มครองคุ้มภัยคุณอยู่เสมอและที่สำคัญไม่ว่าสิ่งไหนจะเกิดขึ้นกับคุณท่านจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณมันอาจจะเห็นผลช้าแต่มันจะเห็นผลสิ่งไม่ดีเมื่อจังหวะเวลาเหมือนเราเจอครั้งนี้บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราอยู่ดีๆคลิปพวกนั้นก็โผล่ขึ้นมาว่ามีคนก๊อปปี้เราก๊อปปี้เราก็เมื่อคืนนี้เราก็ฝันเห็นเจ้าที่ที่เป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งคลิปนี้ให้มาเพราะว่าท่านบอกว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้แสดงว่าบ้านคุณมีเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายคอยปกปักรักษาคุณอยู่คอยคุ้มครองคุณอยู่และจะนำพาให้คุณ ก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยและยั่งยืนคุณเห็นไหมคะคุณเห็นนี้ไหมใกล้วันพระแล้วคุณเห็นสิ่งนี้ไหมคะดอกไม้แล้วก็ฉัตรเงินฉัตรทองฉัตรเงินฉัตรทองเล็ก ตอนนี้เวลานี้แล้วก็ผ่านพุ่มคุณเห็นไหมคะนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายเจ้าบ้านเจ้าเรือนของคุณท่านเป็นคนมียศมีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคุณมุนนายมาก่อนนั่นเองและนี่คืออะไรคะโอ้ my god และนี่คือสเตนท่านชอบเวลาคุณนั่งสมาธินะคะเวลาช่วงยิ่งคุณนั่งสมาธิมากเท่าไหร่ผลบุญกุศลนั้นจะนำพาเงินทองยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณจะได้เดินทางนะคะคุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่คุณอยากนะคะเป็นเจ้าของกิจการคุณนั่งสมาธิค่ะนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็แผ่บุญกุศล ให้กับเจ้าที่เจ้าทางวันพระถ้าคุณเป็นชาวพุทธวันพระนะคะคุณถวายน้ำท่านแล้วก็ปักธูปซะ5ดอกแต่ถ้าวันไหนคุณปักธูปไม่ได้นะคะเป็นคอนโดหรืออะไรก็ตามคุณยกมือไหว้ท่านแล้วนี้ท่านบอกว่าเธอต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย เธอต้องการเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหม ชีวิตคุณยิ่งคุณนั่งสมาธิเท่าไหร่ สวดมนต์แผ่บุญกุศลไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะ แค่สวดมนต์เท่านั้นนะคะ แล้วก็หมั่นทำความดี ความดีจะคุ้มครองคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ แสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางของคุณเป็นผู้ชายมาสื่อสารกับคุณนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้พลังงานของท่านมองตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ Temperance สำรับนี้ Temperance เราใช้สำรับนี้บ่อยนะคะ แต่สำรับนี้ Temperance ไม่เคยออกมาเลยค่ะ ท่านบอกว่าคุณทำบุญ คุณชอบทำบุญทำทานนะคะ อุทิศบุญกุศลให้กับคนอื่นเสมอ คุณอย่าคิดว่าตัวเองไม่สำคัญครั้งหนึ่งนะคะ ที่คุณไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ คุณเป็นนางฟ้าและเป็นเทวดามาก่อนแล้วตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมตัวนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายพลังงาน จากพลังงานอ่อมพลังงานยม อะไรที่มันไม่ดีสำหรับคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพลังงานของคุณโคตรสวยเลยค่ะ Temperance ให้รู้เลยว่าบุญบารมีของคุณกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือปีกนางฟ้า หมายถึงว่าเทวดาและนางฟ้ากำลังคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ณ ช่วงเวลานี้สิ่งดีๆกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่สามารถทำลายคุณได้ มีแต่สิ่งดีค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คือ The Sun นะคะ นี่คือ The Sun ชีวิตความรุ่งโรจน์ของคุณ คุณเตรียมพร้อมหรือยังคะ ที่จะมีความรุ่งโรจน์ในชีวิตตลอด 3 เดือนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกย ช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณ เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้มีความสุข และนี่คือ The Sun ชีวิตของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความรุ่งโรจน์ ความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าตลอดไป เพราะขึ้น The Sun เพราะ Temperance ต่อค่ะ Oh my god บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่ Seven of Swords ความลับบางสิ่งบางอย่างที่ท่านไม่ที่คุณมีความลับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ไปบอกใครดีแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจสีเทา คุณไม่ทำแน่นอนค่ะ ธุรกิจสีเทา เพราะว่าคุณเป็น The Emperor นะคะ แต่คุณอาจจะได้ทำงานลับๆ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดคนอื่นไว้อยู่ ถ้ามันเป็น สิ่งที่ทำให้คนอื่นสบายใจนะคะ เหมือนแม่หมอนะคะ เป็นยูทูบเบอร์แบบนี้แม่หมอก็ไม่ได้บอกพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราสบายใจก็ทำ ถ้าเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครทำธุรกิจสีเทาจริงๆ คุณจะได้เดินออกมาจากธุรกิจสีเทานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินี Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงตอนนี้เวลานี้ดวงการเงินคุณปังมาก คุณเตรียมพร้อมหรือยังคะ คุณจะสวย คุณจะมีออร่า ผลงานของคุณจะโดดเด่น ธุรกิจคุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจลับๆนะคะ ธุรกิจลับแบบอยู่เบื้องหลังเป็นโปรดิวเซอร์ เป็นนักร้องนักแต่งเพลง เป็นแม่ค้าออนไลน์ ทำงานอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่อย่าไปเอาคลิปคนอื่นมาทำแบบที่คนอื่นไปก๊อปคลิปแม่หมอไม่เอานะคะ แบบนี้อย่าไปทำนะคะ นี่ค่ะนะคะ Queen of Pentacles การเงินการทองคุณจะประสบความสำเร็จณตอนนี้เวลานี้ตลอดเดือนนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าของแต่เก่าก่อน จะนำพาให้ธุรกิจการงานของคุณประสบความสำเร็จ คุณเป็นคุณแม่ที่ดี คุณเป็นคุณหน้างานที่ดี คุณเป็นภรรยาที่ดีนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่สวย ความสวยของคุณความเปล่งปลั่งในชีวิตคุณจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณยังไม่มีคู่นะคะ ตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณฐานะการเงินของคุณจะมีความมั่นคงและมั่งคั่งยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คือดวงการเงินของคุณเจิดจรัสนั่นเองณช่วงเดือนตุลาคมนี้ต่อค่ะ Ten of นะคะ แน่นอนล่ะ ทำงานหนักก็ต้องมีเงินเข้ามา ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็น CEO เป็นนักบริหาร ไม่ว่าจะบริหารด้านไหนก็ตามแต่งานจะเข้ามาเยอะ ช่วงเวลานี้เมื่องานเข้ามาเยอะ คุณต้องแบ่งสรรเวลา เวลาคนเรามี 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่าทุกวินาที ทำให้เป็นวินัยทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าผัดวันประกันพรุ่ง มันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูนั่นเองนะคะ สำหรับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าตอนนี้คุณมีงานเยอะเข้ามางานเยอะก็หมายถึงว่าเงินกำลังจะทยอยเข้ามา เพราะตอนนี้ The Sun ความรุ่งโรจน์เข้ามาหาคุณแล้วนั่นเองนะคะ และยังไงต่อคะสำหรับคุณที่เข้ามาดูนี้ เพราะนี่คือพลังงานเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชาย และท่านมั่งคั่งร่ำรวย ท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ ช่วงเวลานี้วันที่ 7 ให้คุณ นะคะ เราบอกเลยว่าให้คุณถวายฉัตรให้ท่านนะคะ เห็นไหม คุณเห็นฉัตรแล้วก็ดอกไม้ไหมคะ ให้คุณถวายฉัตรเล็กๆนะ ไม่ต้องฉัตรใหญ่ก็ได้ ถวายให้ท่าน แล้วชีวิตของคุณจะได้นั่งบัลลังก์เหมือนพระราชา นี่คือการเปรียบเปยเท่านั้นนะคะ ณ วันออกพรรษานั่นแหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วถวายดอกกุหลาบดอกไม้สดให้กับท่านนะคะ สิ่งที่คุณจะได้มา มันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์เราพูดแค่นี้นะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้พลังงานเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชาย เจ้าบ้านเจ้าเรือน ท่านอยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ โอ้ my god คุณค่ะขอบคุณท่านบอกว่าให้คุณรักเงิน ทำยังไงก็ได้ให้เงินงอกเงย ท่านจะมา support คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ ตอนนี้คุณมีเงินอยู่ แล้วคุณก็รู้สึกรักและหวงแหนเงิน แน่นอนละยิ่งคุณรักเงินเงินก็จะเข้ามาหาคุณ คุณใช้เงินเป็นเครื่องมือในการทำงาน คุณรู้อยู่แล้วว่าจะใช้เงินเป็นเครื่องมือในการทำงานแบบไหน เพราะนี่คือ Temperance ท่านบอกว่าให้คุณใช้เงินในการทำงาน ถ้าคุณอยากให้เงินงอกเงย คุณก็ต้องรดน้ำพรวนดิน อย่าให้เงินอยู่กับที่ ให้เป็นเงินหมุน เงินหมุนครั้งนี้คุณจะมีเงินเก็บเงินออมนั่นเองนะคะ รดน้ำพรวนดิน หมายถึงว่าให้เงินทำงานแทนคุณนั่นเองต่อค่ะ The Devil ระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้น เวลาใครมาพูดมาจาอะไร เพราะช่วงเวลานี้มันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วนี่คือ นะคะ ระวังสิ่งไม่ดีเข้ามาครอบงำหรือว่าคนมายั่วยุอารมณ์คุณนั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ บางสิ่งบางอย่างภาพลวงตา อย่ามีความโลภอย่ามีความหลงในเรื่องการเงินบางคนมาบอกอุ้ยให้ลงทุนแบบนั้น ให้ลงทุนแบบนี้ เพราะฉะนั้นบางคนเข้ามาหาคุณให้ลงทุน คุณก็คิดทบทวนให้ดี เงินไม่เข้าใครออกใคร แต่ท่านจะช่วยเหลือคุณเสมอ แม้สิ่งร้ายๆจะเข้ามาหาคุณในด้านไหนก็ตามค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god สิ่งไม่ดีนะคะ เราบอกแล้วไงตลอด1เดือนนี้นะคะ สิ่งไม่ดีไม่สามารถเข้ามาก้ำกายคุณได้แล้วความสำเร็จ สิ่งอะไรที่ไม่ดีจะเปิดเผยให้คุณเห็นภายใน1อาทิตย์นี้หรือ7วันนี้ มันจะชะล้างเคลียริ่งทำความสะอาด สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่คุณอ่อม สิ่งที่คุณยม สิ่งที่คนอื่นมาทำร้ายคุณ แล้วคุณไม่รู้ แต่อยู่ดีๆ คุณก็มารับรู้ สิ่งนั้นแหละค่ะ เป็นการเปิดเผยเพื่อชะล้างนะคะ ให้คนไม่ดี คนมาทำร้ายคุณไม่ใช่ต่อหน้าและลับหลัง ก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณจะได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือ1ดาบ Eight of Swords ชัยชนะและความสำเร็จอะไรที่ใครลอบทำร้ายคุณ7ดาบนี้อาจจะไม่ใช่ตัวคุณก็ได้7ดาบนี้อาจหมายถึงคนที่ลอบทำร้ายคุณข้างหลังนั่นเอง และเขาจะเปิดเผยตัวตนภายใน1วันหรือ7วันนี้ คนที่คิดไม่ซื่อกับคุณ คนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ ท่านมาบอกว่าตอนนี้เวลานี้เมื่อคุณได้รับรู้แล้วว่าใครทำอะไรกับคุณ ไม่ว่าจะต่อหน้าและลับหลังนะคะ ให้คุณปล่อยวาง แล้วให้กรรมตามสนองเขาเองนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ ชัยชนะและความสำเร็จกว่าจะได้มาต้องบุกบันฟันโฉงเฉงนั่นเองต่อค่ะ Oh my god นะคะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณกำลังสับสนในเรื่องการงาน คุณกำลังหาทางออกในเรื่องการงานอยู่ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ตอนนี้คุณมีภาระในเรื่องการงาน ต้องคิดทบทวนปัญหา เพราะว่าปัญหาในเรื่องการงาน งานมันหนัก แต่ถ้าคุณที่เป็นลูกน้อง คุณอยากออกจากงานเหลือเกิน งานมันเหนื่อยเหลือเกิน กำลังมองหาที่ทำงานใหม่ สถานที่แห่งใหม่อยู่ หาทางออกให้กับชีวิต เดี๋ยวคุณจะหาทางออกให้กับชีวิตได้ค่ะ คุณเป็นคนที่ support คนข้างหลัง support รุ่นน้อง support ลูกน้องคุณ support คนในองค์กร คุณแบกรับภาระไว้ทั้งหมด นี่แหละค่ะ ความดีของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้ถ้าไม่มีใครเห็น แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณที่เป็นผู้ชายท่านรักและเอ็นดูคุณ ท่านมองคุณอยู่เสมอทุกวันทุกเวลานั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะถ้าคุณอยากได้งานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ค่ะ คุณกำลังมองหางานใหม่ ถ้าคุณเป็นลูกจ้างนะคะ คุณจะได้งานใหม่ คุณกำลังจะลาออกจากงาน คุณก็ได้งานใหม่ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กร คุณจะมีธุรกิจใหม่เข้ามา support ธุรกิจที่คุณแบกรับภาระอยู่ตรงนี้มันเหนื่อยเหลือเกิน และความสำเร็จนี้จะบังเกิดขึ้นภายใน 1 วันหรือ 7 วันนี้นะคะ ตลอดเดือนนี้คุณเตรียมรับข่าวดีในเรื่องการงาน ดีไม่ดี พรุ่งนี้เช้าก็เป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตคุณ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์นั่นเอง นี่คือไหว้พระจันทร์แล้วเขาไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วย ถ้าใครเป็นคนจีนหรือไม่เป็นคนจีนก็สามารถไหว้ได้เหมือนกัน แล้วนี่คืออะไรคะ 1ไม้เท้า 1 ดาบ แล้วก็ 1 ไม้เท้า งานใหม่ธุรกิจใหม่ๆ ช่วงเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้รับความสุขในเรื่องการงานของคุณ ความเหน็ดเหนื่อย ความอ่อมความโยม การแบกภาระทั้งหมดไม่มีกับคุณอีกแล้วนั่นเอง Congratulation กับคนที่ได้มาดูคลิปนี้ การเดินทางใหม่ๆ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนจะได้ทำงานกับเจ้านายที่เป็นคนชาวต่างชาติ หรือเป็นเจ้านายที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ แล้วชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข คุณเห็นไหมคะ ตอนนี้บริวารลูกน้องของคุณเริงร่ามีความสุข เพราะคุณได้ผ่านอุปสรรคครั้งนี้ คุณมีลูกน้องที่คอย support คุณ คุณคือไอดอลของลูกน้องคุณนั่นเอง นี่คือ Ten of Cups ถ้าคุณมีครอบครัว ครอบครัวของคุณกำลังจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง สิ่งไม่ดีกำลังหลุดออกไปจากบ้านคุณ สิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดออกไปจากครอบครัวคุณ ตอนนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะรับพลังงานใหม่ๆ พลังงานแห่งความสุข คุณปรารถนาที่จะมีความสุข ให้ครอบครัวคุณมีความสุขใช่ไหมคะ ครอบครัวไม่ใช่แค่คุณสองคน แต่เป็นครอบครัวใหญ่พี่น้องญาติวงศ์ตระกูลของคุณก็จะมีความสุขด้วย บ้านหลังนี้ คอนโดที่แห่งนี้ บ้านเช่าอะไรก็ตามที่คุณพำนักอยู่ตรงนี้ นี่คือเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายกำลังมาสื่อสารกับคุณมามอบโอกาส และบอกให้คุณเตรียมพร้อม เตรียมรับกับความสุข สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณ สิ่งไม่ดีท่านกำลังจะปัดเป่าออกไปจากคุณ และให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีสติ ให้คุณนั่งสมาธิ แล้วนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ แต่ทุกครั้งที่คุณกรวดน้ำอุทิศกุศล อย่าลืมอุทิศส่วนบุญกุศล ให้กับเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่ ถ้าใครไม่มีพระภูมิเจ้าที่ ก็จะถ้าเป็นคอนโดก็จะเป็น ศาลตาศาลยายนั่นเองนะคะ แล้วอยู่ในห้องคุณ ท่านชอบอยู่ในห้องคุณนะคะ คือสิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณ ท่านรักและเอ็นดูคุณ ไม่รักได้ไงคะนะคะ ในภพชาติก่อนคุณอาจจะเป็นนางฟ้าและเทวดาก็ได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีนะคะ ราชินีถือไม้เท้าสวยและรวยมากค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะตอนนี้เวลานี้ตลอด1เดือนนี้ นับตั้งแต่วันที่เข้ามาดู แล้วนับไปวันหนึ่ง แล้วอีก7วัน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปราวปาฏิหาริย์คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆทั้งเรื่องการงานและการเงินนะคะ งานคุณก็จะได้งานใหม่ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณจะได้ธุรกิจใหม่ ได้จับผลิตภัณฑ์ใหม่ ได้โอกาสใหม่ๆ ทางเรื่องการงาน คุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น เข้าสังคมครั้งนี้หมายถึงว่าการแลกเปลี่ยน relationship กับหน่วยงานกับองค์กรเอกชนหรือว่าภาครัฐ ภาคธุรกิจอะไรก็ตามแต่การ ที่คุณได้ออกสังคมในเรื่องการงานครั้งนี้ มันจะนำพาให้องค์กรของคุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่แหละค่ะ ความสุขในเดือนตุลา เขาเรียกว่า New October การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อยู่ดีๆ คุณก็รู้สึกว่ามีความสุขอยู่ดีๆ สิ่งที่ไม่ดีกับคุณก็หลุดออกไปจากคุณ คุณสังเกตตัวเองนะคะ ตั้งแต่วันที่2ที่ดาวพฤหัสเคลื่อนย้าย พลังงานคุณจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับว่า energy บุญบารมีที่คุณสร้างมาเป็นแบบไหน ถ้าบุญบารมีคุณเต็มเร็วไม่เกิน1วัน พรุ่งนี้คุณเตรียมรับข่าวดีได้เลยค่ะ ข่าวดีในเรื่องอะไรคะ ข่าวดีในเรื่องการงาน บางคนจะได้ออกจากงานได้งานใหม่ แต่บางคนไม่ได้ออกจากงานจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่หน้าที่ใหม่ๆ ตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ คุณจะได้หน้าที่ใหม่ๆ ตำแหน่งใหม่ๆ ความรุ่งโรจน์นี่คือ Six of Wands ธุรกิจการงานของคุณ ชัยชนะและความสำเร็จของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือ เจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายที่อยู่บ้านคุณที่อยู่คอนโดคุณที่คุณพักอาศัยอยู่ตอนนี้ เวลานี้ท่านกำลังจะมามอบความสำเร็จดีดีนะคะ ดีเลยค่ะ ยิ่งถ้าใครนะคะ ไม่ว่าใครจะเกิดธาตุอะไรก็ตามนะคะ นี่คือความสุขของคุณ Six of Wands ราชินีถือไม้เท้าและก็หกไม้เท้า ชื่อเสียงเงินทองชัยชนะความสำเร็จในเรื่องการงาน บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยความสามารถของคุณ คุณจะได้รับความชื่นชม ความยกย่องในหน้าที่การงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะสิ่งที่ท่านตลอด1เดือนนี้นะคะ ตลอด1เดือนตุลาคมนี้ค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วธาตุอะไรก็ตามดิน น้ำลมไฟนะคะ คุณจะเป็นธาตุอะไรก็ตามแต่ณตอนนี้เวลานี้ The Magician นะคะ คุณมีพลังบางสิ่งบางอย่าง และพลังงานนี้เป็นพลังงานที่คุณสามารถลงมือทำคุณสามารถคิดอะไรมันจะเป็นไปตามที่คุณคิด คุณวางแผนและลงมือทำตอนนี้พลังงานทักษะของคุณมาเต็มแล้วนะคะ หากคุณได้ลงมือทำสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น นะคะ คนอื่นอาจจะใช้เวลาระยะศึกษาในการทำงานธุรกิจอะไรก็ตามแต่ อาจจะใช้เวลาเป็นแรมปี แต่คุณใช้ระยะเวลาศึกษาและลงมือทำและประสบความสำเร็จเป็นคนที่เขาเรียกว่าครูพักลักจำนี่คือ The Magician คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีพลังบางสิ่งบางอย่างผลักให้คุณได้เจอสิ่งที่คู่ควรและเหมาะสมกับคุณ คุณคือแม่เหล็กแห่งการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในตัวตนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ 5 ดาบนะคะ ความพ่ายแพ้คุณเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องการงานมาแล้ว หรือว่าคุณเคยพลาดโอกาสด้วยที่คุณไม่ลงมือทำการที่คุณได้อยู่คนเดียวณตอนนี้เวลานี้บางครั้งคุณก็รู้สึกอ่อมบางครั้งคุณก็รู้สึกยม ถ้าคุณรู้สึกอ่อม คุณรู้สึกยม ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ คุณก้าวมาอยู่จุดที่สูงสุดแล้ว แล้วคุณจะเดินกลับไปข้างหลังได้ไงคะเมื่อเราก้าวไปข้างหน้าแล้ว เราอย่าถอยหลังกลับมาเด็ดขาด ให้เราก้าวไปข้างหน้าต่อไป เพราะข้างหน้ามันคือสิ่งที่สวยงามเสมอนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเคยนะคะ ผิดหวังเสียใจในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่ผ่านมาให้มันผ่านไป เพราะนี่คืออะไรคะ นี่คือราชาถือดาบกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโชงเชงกว่าคุณจะสำเร็จ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวระดับไหน เขาก็เจอความล้มเหลวมาทั้งนั้น ความล้มเหลวคือยาวิเศษที่ทำให้คุณเติบใหญ่ ที่ทำให้คุณมีวัคซีนที่ดีต่อต้านนะคะ ต่อต้านอะไรคะ ต่อต้านพวกต่างๆที่เข้ามาทำร้ายคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้ความแข็งแกร่งของคุณ การเป็นราชาถือดาบคุณจะต้องเก่งทั้งบู๊ทั้งบุญ มีความรอบรู้ มีความรอบคอบ ศึกษาหาข้อมูล จนไม่มีใครกล้าทำร้ายคุณได้ ไม่มีใครสู้คุณได้ เพราะคุณมีความรู้เก่งทั้งบน เก่งทั้งบุญ และก็เก่งทั้งบู๊ นั่นเองค่ะ นี่คือตำแหน่งราชา ราชานักสู้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ และก็มีความฉลาด คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนตรงๆ ไม่ยอมแพ้ ยอมหัก แต่ไม่ยอมงอนั่นเอง แม้คุณจะสู้อยู่คนเดียว คุณก็ไม่ยอมวางดาบ นี่แหละค่ะ ความเก่งของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ที่เป็นผู้ชายที่อยู่ในบ้านของคุณเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายที่อยู่ในบ้านของคุณที่คุณพำนักอาศัยท่านภาคภูมิใจในตัวคุณมากสำหรับคุณที่เป็นผู้ชายนะคะ เพราะว่าคุณมีความแข็งแกร่ง คุณเป็นคนตรงๆ คุณไม่ได้ทำงานสีเทาหรอกค่ะ เพราะว่าขึ้นราชาถือดาบเป็นคนตรงมาก เป็นคนฉลาดแล้วไม่ชอบให้ใครมาคดโกง แล้วก็ไม่ชอบคดโกงใครนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Lover ค่ะนะคะ The Lover หมายถึงว่าคู่รักคู่ใครคู่เสน่หา ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณจะรักกันมากขึ้น เพราะว่าคุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมาด้วยกัน แต่ถ้าคุณยังไม่มีคู่ คุณจะได้เจอคู่นะคะ เป็นคู่ที่พึงพอใจซึ่งกันและกัน คู่ที่มีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ใช่คู่ที่เหมือนกันนะคะ เพราะเป็นราชาถือดาบ ราชินีถือไม้เท้า และราชินีถือเหรียญนั่นเอง ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายเป็นเจ้าของธุรกิจแต่จะเป็นคนตรงๆนะคะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจามุ่งแต่ทำงาน เรื่องรักนี่ไม่ประสีประสานะคะ แต่ให้เรื่องงานนี่โอ้โหโคตรเก่งเลย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะมีจริตจักร้านมารยาลอยเล่มเกวียนนั่นเองแล้วคุณก็จะชอบผู้ชายที่มีฐานะที่ดีกว่าคุณ ถ้าผู้ชายฐานะไม่ดี คุณก็เซโนนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะฝันร้ายของคุณได้จบแล้วสำหรับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายณตอนนี้คุณเตรียมพร้อมหรือยังคะความก้าวหน้าความเจริญในหน้าที่ของคุณ นี่คือชัยชนะความสุขความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองกำลังจะก้าวมาหาคุณ ถ้าคุณทำงานภาคธุรกิจหรือภาคเอกชน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและได้ปรับเงินเดือนขึ้น2เท่า โอกาสขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นตลอด3เดือนนี้ให้ลงมือทำเลยค่ะ ลงมือทำทั้งที่ยังไม่มีความพร้อมไม่มีอะไรนี่แหละค่ะ ที่คุณยังแบบ เป็นแบบ sneak peek อะค่ะ เหมือนคุณยังหัดเรียนกอไก่ คุณก็ตั้งกล้องทำเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำเร็จภายใน 1 เดือนนี้ 1 เดือนก็คือ New October ของคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น นั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายที่คุณพำนักอาศัยอยู่ณขณะนี้ ท่านมาสื่อสารกับคุณและที่สำคัญพรุ่งนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ด้วยซ้ำ ขอพรจากท่านขอความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วทุกอย่างจะมาเองนั่นเองต่อค่ะ ระวังนะคะ ระวังเรื่องเอกสารนะคะ เอกสารในเรื่องการงานนะคะ เนี่ยค่ะ คุณเห็นไหมนะคะ ความทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงในเรื่องการงานนะ เมื่อคุณมีความโดดเด่นมากกว่าคนอื่น คุณสร้างนะคะ สร้างเรื่องการงานให้มีชื่อเสียงโด่งดัง แน่นอน มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ อย่าลืมนะคะ คนที่ตบมือให้เราลับหลังเขาอาจจะพกมีดไว้ข้างหลังเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นรู้หน้าไม่รู้ใจ มิตรแท้ไม่มีอยู่จริงในที่ทำงาน ให้คุณรู้นะคะ และเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลาในเรื่องเอกสาร อย่าให้มีความผิดพลาดยิ่งเป็นเอกสารทางราชการ หรือว่าเรื่องปะทะอารมณ์กับลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ตาม อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม เพราะตอนนี้เวลานี้ เจ้าที่เจ้าทางของคุณกำลังจะเสกให้คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ท่านมาเสกให้คุณเลยค่ะ คุณรู้ไหม ทำไมท่านออกมาแบบนี้ ทำไมเราต้องจับแบบนี้ คุณเห็นชัดไหมคะ คุณเห็นพุ่มเงินพุ่มทองแล้วชัดไหม คุณโฟกัสไหมคะ ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ดอกกุหลาบหรือเปล่า แล้วก็เนี่ยค่ะ คุณเห็นฉัตรเงินฉัตรทองเล็กๆไหมคะ นี่แหละค่ะ คุณถวาย นี่คือพานพุ่ม สิ่งที่คุณจะได้มา คือความสำเร็จโชคครั้งยิ่งใหญ่ตลอด1เดือนนี้ ดีไม่ดีอาจจะตลอด3เดือนด้วยซ้ำ สิ่งไม่ดีไม่สามารถทำลายคุณได้นั่นเอง ท่านบอกว่าให้คุณนั่งสมาธิ ท่านชอบเวลาคุณนั่งสมาธิและสวดมนต์นั่นเองค่ะ Oh my god คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมาก ดีค่ะ แล้วจงมีความทะเยอทะยานแบบนี้ศึกษาหาวิชาใฝ่ความรู้ บางคนอาจจะมีเด็กในที่ทำงานที่มีอายุต่ำกว่า 25 ปีนะคะ มาสร้างความลำบากใจให้คุณ คุณก็อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม ให้สอนเขานะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่ทุกคนมีทำงานมีความผิดพลาด ตอนเราเป็นเด็กนะคะ ฝึกงานใหม่ๆ เราก็มีความผิดพลาดเช่นกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้ว ถ้ามีเด็กมาสร้างความผิดพลาดในเรื่องเอกสารการงานให้คุณขุ่นข้องหมองใจ คุณก็ตักเตือนเขาและชี้นำแนวทางให้กับเขาเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นตัวคุณมีความทะเยอทะยานแบบนี้นะคะ เพราะความทะเยอทะยานจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนตามที่คุณปรารถนานั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือ The High Priestess นะคะ ประตูของคุณเปิดแล้วค่ะนะคะ ท่านมาบอกคุณว่าคุณพร้อมแล้วใช่ไหม The High Priestess ถ้าคุณเป็นผู้หญิงตอนนี้เวลานี้คุณพร้อมรับหรือยังคะใช่เชื่อจงใน sixth sense ของตัวเอง นะคะ คุณเป็นผู้หญิงสวยนะคะ เป็นผู้หญิงที่พร้อมมีเสน่ห์ให้อยู่กับตัวเอง ท่านมอบคัมภีร์วิเศษให้กับคุณแล้ว ประตูแห่งความสำเร็จเปิดโอกาสให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้เวลานี้ หากคุณคิดจะทำสิ่งใด ไม่ต้องไปปรึกษาใคร ให้อยู่กับตัวเองแล้วลงมือทำให้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง เพราะคุณปรึกษาใคร ใครก็ให้คำปรึกษาคุณไม่ได้ดีเท่ากับตัวคุณหรอกค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง และจงเชื่อมั่นในใจของตัวเอง ท่านมาเตือนจำไว้นะคะ ข้อผิดพลาดตรงนี้ และพลังงานของคุณโคตรดีเลยค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยก้าวมาสู่ชีวิตคุณแล้ว ขอให้มันผ่านไป เราอยากให้เตือนตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าน้ำพึ่งหยดเดียวก็ได้นั่นเอง ให้ระวังคำพูดคำจา อย่าใช้อารมณ์ จงใช้สติให้เหนืออารมณ์นั่นเอง ท่านมาเตือนสิ่งนี้เมื่อท่านมาเตือนแล้ว คุณก็ต้องระวัง ระวังได้แต่อย่าระแวง ให้ระวังตัวเองนะคะ ไม่ต้องไประแวงคนอื่น ดูที่ตัวเอง นี่คือพลังงานเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายมามอบความสำเร็จการเงินการทองความรุ่งโรจน์ให้กับคุณ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานบวก เพราะท่านกำลังจะมามอบโชคมอบลาภความสำเร็จความรุ่งเรืองให้คุณตลอด1เดือนนี้นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ